ดวงชะตาลัคนาราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมในเดือนนี้นะคะ โดดเด่นเด่นเด้งมาเลย ดาวการเงินนะคะ กระแทกหน้าแก้วเลยนะ มีความมั่นคงมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ดาวการเงินคือดาวอังคารนะคะ เป็นช่วงเวลาของการกอบโกยเงินทอง เป็นขาขึ้นของเรื่องการเงินนะ น้ำขึ้นให้รีบตักสิจะไปรออะไรโกยเงินนะคะ อะไรเป็นเงินเป็นทองให้รีบทำขออย่างเดียวถูกกฎหมายนะ อย่าไปทำอะไรผิดๆนะคะ การเดินทางการติดต่อประสานงานอะไรต่างๆ ก็เกิดโชคดีทั้งนั้นนะคะ อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่นิ่งๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ให้เดินทาง การขยับขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิด movement ในชีวิตไง มันก็ถ้าอยู่มันจะเป็นเป้านิ่ง มันไม่เกิดอะไร ขยับขยายไปทางนั้นทีเดินทางไปทางนั้นทางนี้ทีนะคะ มันก็จะเกิดโชคเกิดลาภเรื่องการงาน การค้าการขายนะคะ การขยับขยายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีหมดเลย การทำธุรกิจในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการก็ไปได้ดีนะคะ การติดต่อการเจรจาอะไรทุกอย่างส่งผลดีหมดเลย มี connection มี connection แล้วใช่ไหมมิตร ก็ดี เพื่อนก็ดี คนรอบตัวก็ดีใช้สีผึ้งสีปากสักหน่อยก็ยิ่งดีไปเลยนะคะ ไปเจรจาอะไรอะใครจะได้สมหวังดังที่ตั้งใจเขาจะได้ช่วยเหลือส่งเสริมนะคะ เรื่องการเงินดาวการเงินเข้มแข็งมากบอกไปแล้ว ตั้งแต่วันที่1ถึง12ของเดือน คิดเงินได้เงิน มีกำไรค้าขายดี ไม่ขาดทุน โอ้โห แม่ค้าชื่นใจแล้วแม่ค้าพ่อค้านะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลังจากนั้นมันอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นบ้างแหละ แหม มันก็ได้เงินในช่วงต้นเดือนแล้วนะ ตั้งแต่วันที่1ถึง12ในช่วงที่ได้บอกไป เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมีช่องทางอะไรในเรื่องการเงินเนี่ยรีบทำนะคะ การทำธุรกิจที่จะเกิดเงินให้รีบทำ เรื่องความรัก คนรักเนี่ยในเดือนนี้ดูดีๆนะ คนรักอยากจะให้คุณตามใจเอาใจ คนรักอยากจะให้คุณดูแลเอาใจใส่ ช่วงเนี้ยคนรักจะเอาแต่ใจมากหน่อย อาจจะอยากให้คุณมา take care เอาอกเอาใจมันก็เป็นธรรมดาเปล่านะคะ แต่ว่ามันก็สามารถมีความสุขในความรักได้แหละ ถ้าคุณไหลตามน้ำก็ตามใจคนรักสักหน่อย หาซื้อของขวัญให้คนรักก็ดีไหมใช่ไหมทำเซอร์ไพรส์กันบ้างนะ จะได้ทำให้ชีวิตรักมันกระชุ่มกระชวยนะคะ สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยแก้วดูละเรื่องสุขภาพ อันนี้ต้องระวังเลยอ่ะเพราะดาวราหูทับไงระวังสุขภาพ ดูแลสุขภาพ อย่านอนดึก อย่าหักโหม ระวังเรื่องอาหารการกิน ระวังเรื่องปัญหาในช่องท้องด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวราหูที่ทับดวงชะตา ควรไหว้สักการะขอพรองค์เทพพระราหูทรงครุฑค่ะไหว้ยาวๆเลย หรือมีมงคลวัตถุที่เป็นพระราหูนะคะ บูชาประจำตัวก็จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ